สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกๆท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าแชร์ประสบการณ์นะคะจากชีวิตจริงของ ดิฉันเองค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ ตอนนั้นดิฉันก็เปิดร้านซักรีดอยู่ที่พัทยานะคะ พอดีคุณแม่ที่บ้านป่วยนะคะ แม่ที่บ้านป่วย ก็แกก็เป็นหายหายนะคะ ครั้งสุดท้ายนี่เข้าโรงพยาบาลอาการหนักเลยค่ะ เป็น เส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ค่ะ แม่ของดิฉันเป็นคนเข้าวัดฟังธรรมนะคะ แกชอบไปนั่งถือศีล ไปบวชชีพราหมณ์กับเพื่อนๆเป็นประจำค่ะ แม่เป็นผู้หญิงที่ใจดีนะคะ พูดเพราะ แต่เนื่องจากภารกิจในชีวิตของดิฉัน หนักหนาค่ะ ก็คิดอยู่แต่เรื่องทำมาหากินก็เลยบางทีลืมเรื่องของแม่ไปสนิทนะคะ ปล่อยให้น้องๆที่บ้านดูแลแม่ พอได้ยินว่าแม่ป่วยหนักก็ใจหายนะคะ ค่ะน้องๆจากทางบ้านก็โทรมาหลายครั้งนะคะ ว่าให้ดิฉันกลับบ้าน ให้กลับบ้านไปเยี่ยมแม่ เพราะว่าแม่อาการไม่ค่อยดีแล้ว พูดก็ไม่ได้ ปากก็เบี้ยว แม่จำใครไม่ได้เลยสักคนนะคะ แม่ของดิฉันตอนนั้น ท่านก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ประมาณ2อาทิตย์ ค่ะ อาการแม่ดีขึ้น แต่ว่าแม่ก็ยังจำอะไรไม่ได้นะคะ ก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ น้องๆก็ดูแลแม่ ตอนนั้นดิฉันก็กลุ้มใจมากนะคะ จะปิดร้านซักรีดนะ ก็ไม่รู้จะให้ใครเฝ้าแทน ก็เลยปรึกษาเพื่อนค่ะ ที่เป็นหมอนวดที่พักอยู่ด้วยกันนะคะ ก็พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ บ้านอยู่ที่โคราช เขาบอกว่าแม่ของเขาเคยป่วยแบบนี้แล้วก็หาย ก็ป่วยหนักมาก จนเกือบจะเสียไปแล้วค่ะ แม่เขาบอกอย่างนั้นนะคะ ดิฉันได้ฟังดังนั้นก็มีความหวังขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่ได้เชื่อเลยทีเดียว ปกติจะไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้นะคะ คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ แต่พอเห็นเพื่อนเล่านะคะ ก็อยากจะลองดูนะคะว่า เป็นเรื่องจริงแค่ไหน มันไม่ได้เสียหายที่จะต้องพิสูจน์ ดิฉันก็คิดอย่างนั้น ค่ะ ก็ตกลงว่าดิฉันก็ได้จ้างให้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาอยู่เฝ้าร้านให้นะคะ แล้วก็ลูกสาวก็อยู่ที่ร้านด้วย เพื่อนเล่าว่านะคะ อยู่ที่โคราชนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในโคราชนะ อยู่นอก อยู่บ้านนอกออกไปนะคะ ดิฉันจำไม่ได้ว่าอยู่ที่อำเภออะไรนะคะ แล้วก็หมู่บ้านอะไร เพราะว่าไปตอนกลางคืนนะคะ นั่งรถจากพัทยาเนี่ยไปลงโคราช แล้วก็เพื่อนของเพื่อนนะคะ เพื่อนของเพื่อนที่พักอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เขาก็มารับค่ะ ก็ติดต่อกันทางโทรศัพท์นะคะ ค่ะ พอเจอกันเขาก็เล่าให้ฟังว่าเราจะต้องเตรียมผ้าขาวนะคะ แล้วก็ด้ายสายสิญจน์อะไรพวกนี้ที่บ้านหมอแม่หมอนะเขาเรียกก็มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีเสื้อใหม่นะคะให้แม่หนึ่งตัว แล้วก็มีผ้าขาวเอาไปห่อขวัญเขาเรียกนะคะ ค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงค่ะ ดิฉันไปทำพิธีด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ สัมผัสแรกนะคะที่ไปถึงบ้านหลังนั้นนะคะ ดิฉันก็ได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาแต่ไกลเลยนะคะ รู้สึกขนลุกซู่ ความเย็นแผ่ซ่านเข้าไปถึงจิตใจข้างในเลยค่ะ รู้สึกได้ถึงสัมผัสของพระพุทธคุณธรรมคุณ เป็นความรู้สึกที่อิ่มเอมค่ะ เข้าไปในบริเวณนั้นนะคะ รู้สึกว่าจิตใจสบาย มองเข้าไปในห้องนั้นนะคะ เป็นห้องพระ เต็มไปด้วยพระพุทธรูปปรางต่างๆนะคะ คงจะมีครบหมดนะคะในนั้น แต่ดิฉันไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธรูปอะไรบ้างนะคะ มองเห็นผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ ผิวสีคล้ำ ผิวสองสี แล้วก็หันหน้ามาทางเราพอดี ท่านนุ่งขาวห่มขาวนะคะ ชาวบ้านเรียกท่านว่าแม่หมอ เราเข้าไปทักทายนะคะ ยกมือไหว้สวัสดี ท่านก็รู้แล้วว่าเรามาเพราะว่านัดกันไว้แล้วนะคะ ท่านบอกว่าท่านจะสวดมนต์นะคะ แล้วก็เรียกแม่กลับมา ให้เรารอก่อน แม่หมอคนนั้นกำลังทำพิธีให้ชาวบ้านที่มาขอความช่วยเหลือนะคะ ดิฉันก็ได้ไปนั่งรออยู่ที่ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็คอยฟังเสียงสวดมนต์นะคะ ซึ่งแผ่กระจายนะคะไปทั่วบ้าน ก็จะมีเสียงเรียกชื่อแม่ของบุคคลข้างในนะคะ ดังออกมาเป็นระยะระยะบางครั้งสลับกับการสวดมนต์ของแม่หมอคนนั้นนะคะ ซึ่งเพื่อนที่พามานะคะก็บอกว่าดิฉันก็จะต้องทำแบบนั้นด้วยค่ะ คือแม่หมอสามารถนั่งทางในและรู้ว่าแม่ของเราอยู่ที่ไหนตอนนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าแม่ใครป่วยใกล้จะไปแล้วนะคะ เขาก็จะรู้ ตอนแรกนะคะดิฉันยังไม่เชื่อเลยนะคะ ฟังต่อไปนะคะให้จบและจะรู้ว่าเรื่องนี้น่าเชื่อถือแค่ไหนนะคะ พอผู้หญิงคนนั้นเสร็จนะคะ ลูกค้าของแม่หมอก็เสร็จแล้วนะคะ พอนี้ก็ถึงคิวของเรา คิวของดิฉันต้องเข้าไปในห้องทำพิธีค่ะ ค่ะ เพื่อนก็เข้าไปนั่งเป็นเพื่อนในห้องนะคะ แม่หมอขอเวลาดื่มน้ำนิดนึงแล้วเขาก็มาทำพิธีให้ค่ะ ดิฉันจำได้ว่านะคะ เสียค่าครู เสียค่าขึ้นครูนี่แหละค่ะ ไม่กี่บาทนะคะ น่าจะเป็นไม่ถึงร้อยนะคะ ในสมัยนั้น แต่ที่น่าศรัทธามากนะคะ เพราะว่าแม่หมอทำพิธีให้ใช้เวลาตั้งชั่วโมงกว่าเลยนะคะ กว่าจะเสร็จพิธี ในพิธีเราก็นั่งพนมมือฟังแม่หมอสวดมนต์นะคะ แล้วก็แม่หมอก็จะนั่งทางในไปด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้แม่เราอยู่ที่ไหน ก็จะบอกว่าแม่ทำอะไรใครเอาแม่ไปอย่างนี้นะคะ ก็จะบอกว่าแม่ตอนนี้โดนมัดมือมัดเท้าอยู่นะคะ มีคนจับไปแล้ว ก็ให้ดิฉันนะคะ เรียกชื่อแม่แม่แม่อยู่อย่างนั้นแหละนะคะ ให้แม่กลับมา บอกว่าคิดถึงแม่อย่าเพิ่งไปไหนอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ อารมณ์นั้นนะคะ ก็เลยทำให้ดิฉันร้องไห้ไปด้วยนะคะ แล้วก็เรียกไปด้วยนะคะ ก็ฟังเสียงสวดมนต์ไปด้วย ค่ะ เพื่อนก็ช่วยเรียกด้วยนะคะ และในที่สุดนะคะ ก็เสร็จพิธีนะคะ แม่หมอก็บอกว่าเสร็จพิธีนะคะ เรียกขวัญแม่กลับมาแล้ว ก็จัดการเอาขวัญแม่ใส่ในเสื้อแล้วก็ห่อผ้าขาวนะคะ แล้วก็จะให้ดิฉันนำกลับไปที่บ้าน บอกว่าให้เอากลับไปให้แม่คืนนี้เลยนะคะ พอไปถึงบ้านแล้วแม่จะตื่น เขาพูดอย่างนี้แหละ ค่ะ ดิฉันก็ได้ลาแม่หมอและเพื่อนนะคะ นั่งรถทัวร์กลับบ้านที่หนองคายคืนนั้นเลยนะคะ ใกล้สว่างนะคะ ดิฉันก็ถึงหมู่บ้านนะคะ รถทัวร์ก็จอดนะคะ เวลาประมาณตี 4:30นะคะ ตอนนั้น ก็เข้าไปเคาะบ้านนะคะ แล้วก็เคาะประตูบ้านแล้วน้องๆก็มาเปิดนะคะ เพราะว่าแม่ตื่นแล้วเขาบอกอย่างนี้ แม่ตื่นก่อนดิฉันจะกลับมาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ และแม่ก็บอกว่าเนี่ยมีคนจับแม่ไปแล้วก็แก้มัดแม่ มีคนนุ่งผ้าขาวห่มขาวเนี่ยผู้หญิงน่ะมาช่วยแก้มัดนะคะเนี่ยพอดิฉันเดินเข้าไปแม่ก็บอกแม่หายแล้วพูดได้เลยนะคะ ปากแกก็ไม่เบี้ยวแล้วค่ะ เอาน้องๆบอกนะคะ แทบไม่น่าเชื่อเพราะว่าตอนเย็นนะคะ แม่ก็ยังนอนป่วยอยู่เหมือนเดิม ยังไม่รู้เรื่องจำตัวเองไม่ได้ พอใกล้สว่างนะคะ ก่อนดิฉันกลับบ้านน่ะแม่ตื่นขึ้นมา1ชั่วโมงก่อนดิฉันกลับ แล้วก็บอกว่านะคะ เขาปล่อยแม่กลับมาแล้ว มีคนไปช่วยนะคะ แปลกใจมากค่ะ แม่บอกว่าคนที่ไปช่วยแม่นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ผิวสองสีนะคะ เป็นลักษณะของแม่หมอหมดเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อแต่ก็เชื่อนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ค่ะแม่หมอพูดให้ฟังมากกว่านี้อีกนะคะ และแม่ก็เล่ามากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องนะคะ เอามาเล่ามากๆก็คงจะไม่ดีนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆแบบนี้เลยค่ะว่า แรงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณในพระพุทธศาสนานั้นนะคะ ดิฉันเชื่อ และแรงบุญของแม่ก็ยังอาจจะมีนะคะ เพราะว่าแม่ก็ยังไม่ถึงที่ แกก็มีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำให้พวกเรามีความสุขมากนะคะ ทั้งครอบครัว และก็ไม่เคยลืมบุญคุณแม่หมอคนนั้นเลยนะคะ ยังอยู่ในใจตลอด ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ